ปิดขนมเด้อ
เอาปิดแล้วเอา
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์เถ้าแก่มาให้เค้กนะครับวันนี้ <laughs> ฝนก็ตกนะครับอ่ะอธิษฐาน
ทานก่อนเอ้ยโอ้ยยายเสาอายุเพิ่มขึ้นแข็งแรง
เยอะเว้ย
ใช่ไหม
เย้
ท่านขี่รถไปซื้อเค้กให้ยายเสาเลยนะเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณกำลังจะกินข้าวพอดีเอานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ดักมารถนะ
อืม
เอาไปบักลำไยมา
เอาไปซื้อมาอันล่ะ อันมันฝนตกเลยบ่ได้นั่น
พูดพูดแล้วนะซื้อเค้ก
อ๋อ
น้ำเพื่อนเนี่ย
อ่ะ
ฟังว่าแม่จะไปไหน
ดีใจน้ำตาไหล
โอ้ยถ่ายให้ลูกเบิ่งเด้อเด้ออ่า
บอกเคยมีเค้กมาหลายปีเลย
โอ้ยทัวกระไดเนาะ
เอาเม็ดปาด
ขอบคุณเลยค่ะ
มีดปาดเค้กมา
เอียงอีกเลย
โอ้ยแทน
บักลำไย
บักลำไย
อันมันอันตากอันฝนแม่
ขอให้ยายเสาสุขภาพแข็งแรงบอกยายเสา
ตาก
อืม
สุขภาพแข็งแรงนะคะยายเสา
ขอบคุณค่ะ
ข้าว
กินข้า
เออเอาไปพะโล้กินข้าวบาดนี่
พัดลมมัน
ได้ตาก็ตำบักหุ่ง
เอานั่งเดี๋ยว
นั่งเลยเอานั่งเลยครับนั่งเลยนั่งโต๊ะ
ลูกมาไป
บ่
โต๊ะโต๊ะ
มันจะเลิกงาน
หกทุ่มเมื่อกี้ว่านั่งพี่โต๊ะเก้าอี้ก็หน่อย
สี่
ว่าสินั่งก็จะท่าน
สี่ทุ่ม
นะ
มา
ท่านปล่อยมันเรียนหมด
นั่งนั่งกินเลยพี่กินมาแล้ว
เอาปาดปาดเค้กขนมร้าน
พากันออกไป
กินรถ
กินเลยซื้อมาอันนั้นเลย
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ซื้อมาให้มันเกิดซื้อคือสิลูกบ่อยู่เลยเลยก็สิ